นั้น หากมาไม่เป็นผลประโยชน์ดึงก็ไม่ออกนะทำไม่เหมือนโลกนะ ถ้าควรจะออกแล้วผางเดียวเลยออกเลยเพราะพูดอย่างนี้ก็ยังระลึกถึงหลวงปู่แหวนอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง ถังน้ำท่านที่สะอาดสุดยอดถังใหญ่ถังโต สะอาดสุดยอดและน้ำนี่ไม่ควรที่จะชะจะล้างในวัตถุสิ่งใด คือไม่สมควรกับน้ำนั้น ท่านก็ปิดไว้อย่างนั้นแหละถังน้ำท่านนะ ใครมาก็หลวงปู่ ขอเหรียญหลวงปู่ขอ คาถานั้นขอคาถานี่เลยจะว่าไงถังน้ำนั้นกับเหรียญกับคาถานี่มันเข้ากันได้ไหมล่ะเออท่านก็ฮะฮะก็ว่าเอ้า คนนี้ก็ให้เหรียญคนนั้นให้คาถาคนนี้ให้อันนี้นั่นนะถังน้ำทำไมไปแตะนะ พวกนี้มามายุ่งตั้งแต่กองมูดกองพูดนี่นะยื่นกองมูดให้ยื่นกองพูดนี่ให้เอาเอาไปเลย อืมพอดีวันนั้นไอ้พระขี้ดื้ออีตาบัวนี่แหละมันขี้ดื้อนะอืมพอขยับจากกันมานานแล้วจะเข้าถึง วันหนึ่งแน่นอนอืม เดี๋ยวเอาสรุปเลยวันนั้นไปเข้าถึงเลยเชียว อืมเข้าถึง พวกญาติโยมเขา ห้อมล้อมเขาจะ มีหวังแล้วว่าเขาจะได้เข้าเฝ้าท่าน เราก็ ชี้แจงเหตุผลให้เขาทราบ ให้เราเข้าไปหาท่านก่อน คุยกันพอสมควรแล้วออกมาจะ ให้สัญญาณแล้วจะได้ กราบท่านหมดทุกคนนั่นแหละว่าไม่ต้องตกใจวันนี้จะได้กราบทุกคนพอใจแต่คือกับเราเข้าปั๊บเลยซัดกันเลยฟาดถังใหญ่นั่นแหละที่นี่ เข้าทีแรกก็ปั้วข้างนี้เลยน้ำก็จ้าออกมาเลยเนี่ย เอาเข้าเรานี่ก็ฟาดทั้งถังเลยซัดคว่ำถังใส่กันโอ้โห ท่านตัวแดงเลยนะ นั่นแหละ น้ำนั้นท่านไม่เคยได้เปิด ล้างอะไร แม้นิดเดียวอยู่อย่างนั้น วันนั้น ถูกเปิดเสร็จแล้วเต็มที่คว่ำถังใส่กันซะด้วยนะ เปี้ยงเปี้ยงกันตัวแดงนี่เราสรุปนะนะ นี่ละท่านน้ำท่านได้ใช้ในวันนั้นแหละเรียกว่าคว่ำถังใส่กันเลย นี่เพราะอะไรมันเข้าถึงกันเรื่องธรรมต่อธรรมเข้าถึงกันพูดให้เต็มยันว่างั้นเลยนะ เมื่อเข้าถึงกันแล้วเอาไว้ไม่อยู่ถังนั้น กระจายออกมาผางทันทีเลยโอ้ยท่าน ตัวแดงพูดเหมือนพระทะเลาะกันนะอยู่ในกุฏิสามองค์ พระอุปถากท่านองค์หนึ่งเราองค์หนึ่งกับหลวงปู่แหวนองค์หนึ่งนะสององค์เท่านั้นเหมือนกับสนามมวยนะรบกันอยู่ใน ห้องนั้นเสียงลั่นเลยเพราะมันต่างคนต่างถึงใจด้วยกันที่ธรรมะ นี่เราพูดถึงเรื่องว่าน้ำนั้นท่านไม่เคยใช้นะ แต่ถึงกาลเวลาที่ควรใช้แล้วไม่ต้องบอกเห็นไหมน้ำนั้นคว่ำถังใส่กันเลยนั่น เป็นอย่างนั้นแหละอันนี้ทำนี่ก็เหมือนกันนี่ ถ้าควรจะออกจาก ควร คว่ำถังใส่กันไม่ต้องบอกมันจะเป็นของมันเอง ถ้าไม่ถึงกาลเวลาที่จะเป็นอย่างนั้นทำยังไงก็ไม่ออกดึงก็ไม่ออก เพราะทำมีความพอเหมาะพอดีสมควรจะออกมากน้อยจะออกเองออกเองเมื่อสมควรจะผางทีเดียวก็ออกเลยเนี่ยทำเป็นอย่างนั้นนี่สอนโลกก็สอนไปอย่างนี้ให้ว่าไง ว่าไงนี่หน้ามันก็ไม่เห็นอะไรมันก็ไม่เห็นไม่เห็นไม่ใช่ว่าไง กำลังใจเอามาจากไหนอันนี้หน้ามันขยับเข้าปั๊บขยับเข้าปั๊บก็ไปอีกอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยวมันไม่เห็นว่าอะไรก็ไม่เห็นแล้วกิเลสมันก็ฝังอยู่ในหัวใจมันก็ยังไม่เห็นกิเลสคุกเข้ากับกิเลสถ้ามันเผาหัวทั้งวันทั้งคืนด้วยกันทั่วโลกธาตุใครเห็นกิเลสเห็นหน้ากิเลสมีไหมไม่มีใครเห็น มีพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เท่านั้นท่านเห็นแน่จะว่าไงไอ้พวกเราในพวกตาบอดอวดดีกับพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านอีกไม่มีใครเกินพวกตาบอดนะพวกตาบอดอวดเก่งมากที่สุดคือพวกตาบอดเข้าใจไหมล่ะเออนี่สอนโลกมาแล้วจวนจะตายแล้วก็บอกแล้วจะชัดแล้วนะเราหมดทุกอย่างในสามเดือนโลกธาตุนี้ขึ้นที่ว่าสมมุติสามเดือนโลกธาตุไม่มีอะไรเข้ามาคล้องภายในจิตใจพอตลอดเวลาเหนือทุกอย่าง จะเอาอะไรมาเทียบเทียบมาได้แล้วเทียบมาได้แล้วเท่านั้นเอง มีแต่บอกว่าเทียบมาได้แล้วเท่านั้น ธรรมชาติที่เป็นอยู่ในนั้นใครไม่รู้เราไม่สงสัยแน่ เข้าใจ พากันปฏิบัติที่ทำเหล่านี้สดๆร้อนๆอยู่ในหัวใจทุกคนนะ ไม่ใช่จะมาสูดเอื้อมหมดหวังสูดเอื้อมหมดหวังถ้ากิเลสโลกความมาความมาอยากได้สิบขาหนึ่งสองขามันวิ่งตามกิเลสไม่ไม่ไม่ทันใจอยากได้สิบขาเดี๋ยวไปหายุ่งเอามา ขาหมาไอ้พุกกี้ก็ไอ้หมีอะไรมัน ไล่กัดเราเราไม่ช่วยนะเลยบอกเราก็จะหนีตายของเราเข้าใจไหมละพอเฮ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้